เฮ้เธอทำไมตัวเธอถึงดำดำโอ้พ่อนางคำจำเป็นดินสอขนาดสองบินสติสตังค์ดูเหมือนจะไม่มี เป็นแบรนด์อย่างนี้ มองตรงนี้คงไม่รับทางต้นแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้ชายอะไรนมโต ใครทำให้เธอโมโหต้นคอแหกตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าชั่งให้ดูไหม ถ้าเอาเธอมาแยกมองแต่ละที่ไม่เห็นจะมีอะไรใช่เลย แต่ดูรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ เฮ้เธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เธอนะเรื่องเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มจากโดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไปจริงๆแล้วมันคลั่งไคล้เธอน่ารักตอนเธอพูดจานึกซึ้งเธอเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอแล้วโดน รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนหลงไหลเธอจนหมดใจแล้วเอ่ย พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ มาทำไมมาทำไมมาทำไดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไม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  แล้วทำไมแล้วทำไมพอดูรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
โอ้โห โอ้
ดีแล้วนะที่เขาให้ร้องเพลงเดียวอ่ะ <laughs> ไม่งั้นตายหมดเลยอ่ะ
อะไรนะ เพราะอะไรครับ
โอ้โหฟังเสียงพวกเราดิ
ร้องกันดีทุกคนเลย
ดีไหมอ่ะดีไหมอ่ะ
จริงเหรอชอบไหมชอบไหม
นี่โกหกไหมอ่ะ
โอ้โห
เออไหนไหนใครมาทีมนี้บ้างอ่ะไหนขอเสียงหน่อยดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอดังๆกว่าทีมนี้ได้ไหมอ่ะ อ่ะ อ่ะ ใครมาทีมออฟกัน โอ้โห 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 เดี๋ยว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 พอก่อนพอก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงพอก่อนพอ แป๊บนึง นี่สนใจจะย้ายทีมบ้างไหมหรือว่าไง ไม่เหรออยู่สองทีมได้นะไม่ว่า ไม่ว่าเป็นคนแบบใจกว้างไง
เอาเหรอ
เออ
เอาโอเคตัดไปเอาเต้แนะนำตัวหน่อยเต้เล่นเป็นอะไร
ชื่อพีครับผม
อ่า
ในเรื่องไหนในเรื่องไหน
จากเรื่อง Kiss the Series ครับ
อ๋อ นิวล่ะนิว
นี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมก้าวจาก Kiss the Series เป็นแฟนกับพีครับ
เป็นแฟนในเรื่อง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 
เปิดตัวตรงนี้เลยเหรอ โอ้โห
วันนี้เลยวันนี้เลย
โอ้โหอ่ะแล้วเราแนะนำตัวบ้างสิ
อ่ะไหนไหนลองสิ
ครับโลมครับจากรุ่นพี่ Secret Love ครับ
เออ เออ
ครับผมแล้วก็ออฟนะครับจากรุ่นพี่ Secret Love
เออ
นายแล้วเป็นอะไรกันคือเป็นอะไรกันในเรื่อง
อะไรนะ
ในเรื่องเป็น
ในเรื่องเป็นอะไรกัน
ตอนยัง
เป็นอะไรนะเป็นอะไร
ในเรื่อง
เป็นแฟนเหรอ
ในเรื่องอ่ะ
ต้องต้องรอดูซีซั่นสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นดาราเราใช้คำว่าคุยคุยกันอยู่ เดี๋ยวก่อนเราเรา
โอ้โห
ชนะเราชนะไม่เป็นไร
เราชนะเราชนะเฮ้ยเฮ้ย อะไรฮะ
ไอ้รู้สึกแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนนะฮะตรงนี้สีขาวเนี่ย
อันนี้สีม่วง
ไวท์เจลลี่เนี่ยจะอยู่ตรงนี้หมดเลย
อ่านะครับผมก็ เดี๋ยวซีซั่นสองนะครับเตรียมรอดูได้เลยแล้วนี่มีอะไรคู่กันอีกไหมสองคนนี้
อ่ะเตรียมรอดูได้เลยครับผม
มีอะไรครับ
อ่ารอดูเลยดี
อ่าไม่เป็นไรนะครับ
เดี๋ยวมีแล้วบอกแล้วกันครับผม
โอเค
ไหนไหนพี่พี่ถาครับจะมีอะไรครับ
โอ้ยมึงของานตรงนี้เลยเหรอ
เอา
นิว
เอาเอาห้ามห้ามห้ามกันบ้างสิห้ามกันบ้าง
ฮะ อีกหลายชีวิตข้างหลังเนี่ย
อ่ะรอรอรอ
หลายทีมเลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวพวกเราเนี่ยต้องขอไปพักผ่อนก่อนนะครับเพราะว่าเสียงพวกเราเนี่ยจะทำให้พวกคุณรู้สึกไม่ดีอ่ะรู้สึกไม่ดีนะโอเคนะครับเดี๋ยวไปพบกับโชว์ต่อไปเลย
ขอบคุณครับ